เปิดภาพน้องไอรินหลานสาวเบลล่าราณีสวยเพ็คคู่ช็อตนี้น่ารักเวอร์ เพ็กกระเป๋าไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนนอกวงการพักผ่อนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาสำหรับนางเอกสาว เบลล่าราณีแคมเปญและหากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของเบลล่าก็จะเห็นว่าเธอจะโพสต์ภาพให้ได้เห็น กันด้วยทริปนี้บอกเลยว่า happy สุดๆนอกจากภาพความสวยของเบลล่าที่ได้เห็นกันแล้วยังเห็นภาพถ่ายของเบลล่ากับหลานสาวน้องไอริน ลูกสาวของเพื่อนหลังจากที่ภาพถ่ายของเบลล่ากับน้องไอรินถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีหลายๆคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความสวยของทั้งสองสาวมากมายน้องไอรินหลานสาวเบลล่าตอนนี้สวยและน่ารักสุดๆ